อำเภอเมืองศรีสะเกษ เขตหลวงพ่อโตลือเลื่อง ศาลหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์ งามวิจิตรพระธาตุเรืองรอง ชื่อก้องสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ถิ่นพระนางศรีสระผม อุดมด้วยน้ำใจสามัคคี อำเภอเมืองศรีสะเกษ ตั้งอยู่ริมฝั่งขวาลำห้วยสำราญ ห่างจากกรุงเทพมหานคร 571 กิโลเมตร มีขนาดเนื้อที่ 576.366 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 356,175 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่ใช้ในการทำนาและปลูกพืชผักสวนครัว แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 16 ตำบล 163 หมู่บ้าน และมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย เทศบาลเมืองศรีสะเกษ เทศบาลตำบลน้ำคำ และองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 15 แห่ง จำนวนประชากร 139,637 คน เป็นชาย 67,919 คน เป็นหญิง 71,718 คน จำนวนครัวเรือน 48,140 ครัวเรือน ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร คิดเป็นร้อยละ 33.60 รองลงมาประกอบอาชีพ รับจ้างทั่วไปร้อยละ 21.89 รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อปีจำนวน 74,377 บาท มากที่สุด 3 อันดับแรกคือ ในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษรายได้ประชาชน 116,920 บาทต่อครัวเรือนต่อปี รองลงมาอันดับ 2 ตำบลโพนข่า 86,344 บาทต่อครัวเรือนต่อปี และตำบลหมากเขียบ 76,900 บาทต่อครัวเรือนต่อปี สถานที่สำคัญของอำเภอเมืองศรีสะเกษ 1. ศาลหลักเมืองศรีสะเกษ ตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกถนนเทพา ตัดกับถนนหลักเมืองศาลหลักเมืองหลังใหม่ 2. พระธาตุเรืองรอง ตั้งอยู่ที่บ้านสร้างเรืองหมู่ที่ 3 ตำบลย่าป้อง ห่างจากอำเภอเมืองศรีสะเกษประมาณ 7.5 กิโลเมตร 3. วัดมหาพุทธารามหรือวัดพระโต ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองศรีสะเกษมีพระวิหารซึ่งเป็นประดิษฐานหลวงพ่อโต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง และเป็นที่เคารพสักการะของชาวศรีสะเกษ 4. สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ตั้งอยู่ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ห่างจากศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษประมาณ 2 กิโลเมตร มีต้นลำดวนอยู่หนาแน่นเป็นดงใหญ่กว่า 50,000 ต้น สวนสัตว์และสวนสาธารณะ มีบึงน้ำสำหรับพายเรือเล่น และพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทั่วไป 5. วัดป่าศรีสำราญ เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อสามพี่น้อง อันได้แก่ พระศรีมิ่งเมือง พระเกศแก้ว และพระก้าไพลี และยังมีอีกหนึ่งองค์ที่ประดิษฐานอยู่ใกล้กัน คือ หลวงพ่อเขาพระวิหาร ซึ่งมีพุทธคุณด้านการปกป้องคุ้มครอง ให้พระเสริมดวงชะตาบารมีตามปรารถนา 6. วัดโนนแกด ปัจจุบันมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังคือ หลวงปู่เกี้ยง เตชะธัมโม หรือพระครูโกวิทพัฒนโนดม วัดหนองตะเคียน ห่างจากตัวเมือง 18 กิโลเมตร เชื่อว่าในอดีตวัดแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เสด็จประพาสในบริเวณนี้ ต่อมาจึงได้มีการสร้างวัดขึ้น ภายในบริเวณวัดมีรูปหล่อเหมือนองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพระพุทธรูปปางขัดสมาธิจำนวน 28 องค์ 8. วัดพระธาตุสุพรรณหงส์ ตั้งอยู่บ้านว่านตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ มีอุโบสถบนเรือสุพรรณหงส์จำลอง หลังคาทรงจตุรมุข3ชั้น มียอดมณฑปกลางอุโบสถ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุได้ซึ่งได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราช 9. ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำศรีสะเกษ อควาเรียม และหอดูดาว ตั้งอยู่ภายในสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา หรือเกาะห้วยน้ำคำ 10. วัดโนนกุดหล่ม บ้านโนนสัง ตำบลโพนขวาว อำเภอเมืองศรีสะเกษ เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบในการทำบุญ ปฏิบัติธรรม เดินจงกรม นั่งวิปัสสนากรรมฐาน